ก็ปังดิครับ
อ่ะพี่นุ้ยฮะเชิญถามได้เลยครับ
ถามอะไรจะถามใครตอนนี้ยังไม่ต้องถามใครเพราะยังไม่มีใครมา
ก่อนคุยผมว่าดูแล้วทุกคนหิวยังไม่ได้กินอะไรกันด้วย
ใช่ใช่
ไอ้ตั๊กสั่งบาร์บีคิวมานั่งกินกันดีกว่าเขาปิ้งหมุนอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
ร้านนี้สุกยากสั่งชั่วโมงยังไม่ได้เลย
นี่เขาย่างให้สุกหรือตากให้แห้งฮะ
ย่างอยู่ย่างอยู่
เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนนะมีเมียแล้วผมยอมรับว่าทุกคนนี่รักเมียถูกไหมฮะแต่ทุกคนกลัวเมียถูกไหม
จะใช้คำว่าเกรงดีกว่ากลัวมันก็เกินไปเราลูกผู้ชายไม่กลัว
เอาอย่างนุ้ย
แม่
อย่างนุ้ยเวลาเมียแบบมีปฏิกิริยาไม่พอใจเนี่ยเรารู้สึกได้ไงตอนไหนบ้าง
ไลฟ์สดอยู่ แล้วชอบจริงๆเลยนะโทรเข้ามาผ่ากลางเพลงกูเนี่ยแล้ววิดีโอคอลมาอย่างเงี้ยมือขวาถือแก้วเยติอันนี้ก็วิดีโอคอลพี่ตั๊กนึกว่ากูจะกลัวแป๊บเดียวผมก็วางเลย
ครับ
อ๋อวางสาย
วางแก้ว อะไรจ้าเดี๋ยวเลิกแล้วจ้า
เราก็ไม่ต้องกลัวเราก็แค่บอกว่าเอ้ยน้ำเปล่าเรากินน้ำเปล่าอยู่
ใครจะเชื่อลิ้นเปรี้ยใช่
ถ้าลิ้นเปรี้ยนะครับถ้างั้นลองดื่มน้ำจับเลี้ยงเย็นๆดูไหมครับ
เฮ้ย
ลิ้นไม่เปรี้ยแน่นอนแถมยังชื่นใจอีกด้วยครับเอาไปดับร้อนกันคนละขวดเลยครับ
แล้วก็ดีเลยนะฮะวันนี้นะครับยิ่งอากาศร้อนๆอยู่ขอดื่มสักขวดให้ชื่นใจหน่อยแหมผ่อนคลายใช่
ถอดแมสออกก่อนดิ สดชื่นไหมบอล
สดชื่นจริงๆครับพี่เน่งเอางี้ละกันเดี๋ยวเลิกกองนะคุณเน่งนะเอาขึ้นรถให้ผมสักลังได้ไหม
ลังนึงเลยเหรอ
ก็ลังนึงนะ
จัดไปเลยครับร้อนๆเผ็ดๆสู้ด้วยเย็นๆ
เยี่ยมพูดถึงครอบครัวคนรักครอบครัวคนกลัวเมียนักร้องร็อก หล่อเท่จับไมค์สาวๆกรีกราดแต่วันหนึ่งครับต้องมาเป็น พ่อบ้านเป็นหัวหน้าครอบครัวทางรายการของเรา ได้อัญเชิญเข้ามาแล้ว
โอ้ นี่พระบิดามาเหรอ
เขาจะมาถูที่ใคร คุณปั๊บ โปเตโต้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะฮะที่มาร่วมรายการเรานะฮะ
ผู้ชายคนนี้
โอ้นี่ก็หลวมตัวมาเนี่ย
หล่อไม่เคยเปลี่ยน
FC ตั้งแต่ยุคแรกจนยุคนี้ไม่มีใครไม่รู้จักพี่ปั๊บโปเตโต้
แน่นอน
ถูกต้องสมัยก่อนนะพี่ผมเล่นตลกนะผมอยู่คอนโดอ่ะ เชื่อไหมข้างห้องกับผู้หญิงนะเขามีแฟนเป็นฝรั่งฝรั่งกับเมียเขายังรู้จักพี่ปั๊บเลยนะผมได้ยินเสียงข้างห้องตลอด
เสียงไง
โหได้ยินเสียงปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  เขาดังพี่ฝรั่งรู้อะแต่จริงๆพี่ปั๊บเนี่ยผมว่าไม่ได้ร้องเพลงเขาอยู่ได้นะเพราะธุรกิจเขาอยู่ตัวแล้วนะ
เฮ้ยธุรกิจอะไรเขายังไม่เห็นบอกเลยธุรกิจอะไรหนู
ที่สระบุรีไง
อะไรวะ
กะหรี่ปั๊บ เคยเห็นไหมกะหรี่บิ๊กแอสมีป่ะ มีกะหรี่ปั๊บนั่นแหละ
แต่ไม่แต่จริงบอกว่านักร้องก็เหมือนกันนะเด็กๆสมัยนี้นะจริงๆเอาไมค์ไปจ่อเนี่ยร้องของพี่ปั๊บหมดแหละ
ร้อง
จ่อปุ๊บ
ลองปั๊บ
เห็นไหม จอปั๊บลองปุ๊บจอปั๊บปั๊บปุ๊บ
ปลูลูปั๊บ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 
แม่ ก็ยังมีพี่ปั๊บ
ปั๊บหมดเลย
ขนาดที่บ้านเราอ่ะเขายังอยู่ตามบ้านเราเลย
เขาไม่อยู่บ้านเราไง
เอ้าปั๊บน้ำปั๊บน้ำ
ปั๊บน้ำ เมื่อกี้คุยกันเรื่องอะไรรู้ป่ะคุยกันเรื่องภรรยาเรื่องเมีย นู่นก็ดุนี่ก็ดุนี่ก็ดุของพี่อะดุไหม
ดุครับ
เฮ้ยแต่ผมไปดูใน Instagram เขาก็น่ารักเนี่ยที่พี่ชอบไปแกล้งเขาก็ไม่ได้ดู
เห็นพี่เองก็ชอบไปแกล้งเขาไม่ใช่เหรอพี่
ตอนหลับอ้าปากหลับ
แต่จริงๆดุครับเป็นคนแบบเข้มงวดอะไรเงี้ย
เรื่องอะไรบ้างพี่
ล้างมือยังฉีดมือยังอะไรเงี้ย
อ๋อนั่นคือแต่เข้มงวดแบบเป็นห่วง
ก็เป็นแบบแนวเป็นห่วงเลยครับ
แล้วแบบมีไหมแบบว่าซื้อเสื้อผ้าแล้วไม่ติดค่าเสื้อผ้าแล้วเมียด่ามีไหม
เขาไม่น่าจะมีแต่กูมี
คือเป็นคนเลย เขาใช้กันไปหมดแล้ว
ขี้หึงไหมพี่ปั๊บ
ไม่เลยครับไม่
อยากจะรู้จริงๆไงพี่ สมัยก่อนนู้นเลยเนี่ย
ก่อนนู้น
ก่อนจะแต่งงานแล้วกัน
ครับครับครับ
พี่เนี่ยชอบเที่ยวกลางคืนไหมแบบไปตามผับไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาที่ตอบได้นะเอา
ไม่เที่ยวเลยไม่เที่ยว
ไม่เที่ยวเลย
ไม่เที่ยวอยู่
ไว้
ต้องไปไว้นะครับ
เชยพี่
ไม่ใช่ไม่ผมว่าไม่รู้พี่ตามมันอาจจะเกี่ยวนะพี่ทำงานอะเวลาทำงานบนคอนเสิร์ตแล้วอะเห็นจนชินอะก็อยากจะอยู่เงียบๆมากกว่าอารมณ์ประมาณนี้ไหม
มีส่วนใหญ่ถ้าแบบสนุก hang out อะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นที่ห้องที่โรงแรม แต่ว่าถ้าไปเที่ยวอะไรเงี้ยไม่เพราะว่าผมไม่ดื่มครับ
โปเตโต้นี่กี่ปีแล้วพี่
ปีนี้ 21 ครับ
แล้ว plan ไว้ว่าจะมีรถอะไรใหม่ๆมามั่ง
ไอ้นั่นมันฝรั่งขนม ไอเวรเอ้ยเพลงใหม่ๆสิ
ไม่ผมจะพูดเพลงใหม่ๆแหละลืมเพลงใหม่ๆ
ทำเพลงแต่ละเพลงทำมาคนถูกใจคนชื่นชอบทุกอัลบั้มคิดยังไงกับหมอปลาบุกวัด
ไม่เกี่ยวอะไร
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโทษ ผมดูข่าวเยอะโทษทีถ้าวันนี้คุณปั๊บผมมีค่ายอีกค่ายหนึ่งให้คุณเข้ามาอยู่คุณอยู่ได้ไหมออกจาก ปั๊บโปเตโต้มาเป็นปั๊บยุ้งข้าวได้ไหมได้ไหม เพราะวันนี้เจ้าของผู้บริหารมาด้วยเดี๋ยวผมให้คุณเจรจาเขา
มาเลยมา
ได้ครับ
เพื่อ
เจ้านายครับ
ยุ้งข้าว
สวัสดีครับท่านครับ
เดี๋ยว
ท่านประธานสวัสดีครับท่าน
ประธานไปเองเลยฮะ
ลองดีป่ะล่ะ
อยากให้ท่านแบบพิจารณาใช่ครับท่านครับ
ลองเราฟังเสียงนี่ลองไอนี่ ได้นี่ว่าลองสักมวนดิเอาสักท่อนหนึ่งสิ
เพลงนี้เป็นท่อนไหน
เธอยังคิด
เสียเวลาวะ
เดี๋ยว เขาคัดหน้าดูเลยยุ้งข้าวไม่ได้เลย
ที่เธอโดดเดี่ยว
อันนี้น้องใหม่
เดินลำพังอยู่ตรงนี้
แต่งให้ใหม่ด้วยครับ
อยากจะรักเธอ
ไม่ดูน่ากลัว
ก็เห็นพี่เคาะอยู่มันก็ชอบอ่ะที
หน้าไม่ชอบ เฮ้ยลองกันหน่อยดิครับชื่ออะไรวะ
ชื่อปั๊บครับ
ปั๊บเหรอ
ปั๊บโปเตโต้
ปั๊บโปเตโต้
ครับผมนี่แหละฮะ
ซองเท่าไหร่วะ
ไม่ใช่ขนม
ฝรั่ง
อ๋อเหรอเอาเท่าไหร่นั่นลูกทุ่งลูกทุ่งลองลูกทุ่ง
มาทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะอย่าเพลงเดียว
ทำไมฮะ
รู้สึกเพลงนี้มันแรง
ร้อง
แกมมี่แกมมี่ใช่ไหมแกมมี่ร้องแกมมี่ที่ร้องไม้ที่ไม้ดิ
พี่ก๊อตใช่ไหม
ไม้บอกไม้อยู่ในก๊อตไหนล่ะ
เป็นแฟน
ไม่ใช่ลองแบบไม้สัน
เป็นนักร้องครับ
เอาตายนั่งตายกันเลย ยืนตายก็มีนั่งตายก็มี
ชัดเลยพี่ใหญ่
คือจะเอามาไปเล่น MV หน่อย
ครับ
MV เพลงจ่อย
ได้เลยฮะ
พี่จ่อยนะพี่จ่อยมา
ผมพร้อมเลยฮะ
ไปต้องคำมาติดต่อนี่แหละ
ผมพร้อมเลยครับผม
พร้อมเลยนะ
ได้เลยฮะ
มีแก้ผ้าด้วยนะ
ไม่ใช่ปัญหาพี่โอ้ยพี่น้องกัน
ถ้าอย่างนี้เล่นหัวกูเลย
โดด
นั่นไงว่าแล้ว
ยอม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 
โอเคตามสบายนะ
ครับผม
เฮ้ยนี่เสียงดีนี่เสียงดี
ครับดีไหมนะ
อย่าไปเปลี่ยนแนวเขาให้เป็นตัวตนของเขาให้เป็นจิตของเขาให้เป็นวิญญาณของเขาอย่าไปเปลี่ยนแปลงเขาให้เขาร้องแบบนั้นแหละอยู่ยุงเข้าไม่ได้หรอกเขาร้องเสียงแบบนี้อยู่ยิ่งขี้ดีกว่า เอาผมไปก่อนดีกว่าครับผมมา
ครับครับได้เลยครับ
พี่จ่ายได้ได้ได้อย่าเปลี่ยนแนวเขานะ
ได้ครับน้ำหม่ำครับ
ตัวตนของเขานะ
ครับผม
ทีนี้ผมจะรับอะไรที่กับใครเนี่ย
ไม่รับ
คงไม่มีแล้วนะ
ได้ได้ไปรับทางนู้นฮะบาร์บีคิว3 ไม้
น้องจัดบาร์บีคิวให้ก่อน3 ไม้เลย
แต่สามารถเดินแบบชาลีแชปปินไปรับบาร์บีคิวได้นะ
โอ้ยอย่ากูเลยเดี๋ยวกูเอง
ไปครับขอบคุณครับ
โอเคได้ครับโอเค
สายย่อไอ้หนุ่มอะไรเนี่ยสายย่อเนี่ยสายย่อสายย่อ ช่วงนี้คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างพี่อยู่ที่ยังฮะครับ
กลับมาครับก็
กลับมาเยอะแล้ว
เล่นดนตรีแล้วครับเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
เพลงในวงกี่เพลงอะเยอะไหมพี่
เยอะครับก็เกือบร้อยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวถ้าจะให้เลือกเพลงให้พวกผมคนละเพลงคนละเพลงพี่อยากเลือกเพลงอะไรให้แต่ละคนเนี่ย
พี่นุ้ยต้องขอบคุณที่รักกัน
พี่หลุยฮะ
ทิ้งไว้กลางทางครับ
โอ้โห ทิ้งใครอ่ะ
เดี๋ยวเลย ไปเปลี่ยนชื่อ เป็นทิ้งไว้ในถังขยะก็ได้
ไม่ชื่อเพลงเขาหรือเปล่า
ร้องยังไงอ่ะ
เขาดีจริง
เอาเหรอเราร้องไงอ่ะร้องไง
ทำถูกแล้วทิ้งเธอและเขาและทิ้งฉันไว้ตรงกลางทาง
เดี๋ยวเราเสียสละ
ใช่
เขาไปดีไม่ใช่ไปหลุยไปทิ้งกลางทาง
เอามาของตั๊กบ้างครับพี่
ของตั๊กอ่ะ
ของตั๊ก
เล่นลิ้นครับ
เล่นลิ้น
เข้าทาง
เพราะอะไรฮะถึงเลือกเพลงนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับดูหน้าแล้ว
ร้องยังไง
ต้องฟังเนื้อเพลงดิ
คำหวานเป็นแค่ลมปากคำว่ารักของเธอ ไม่มีอยู่จริงเธอเชือดกันด้วยลมปาก ฝากคำหวานมากมายแล้วก็ทิ้ง
จีบไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
อะไรประมาณนั้น
แล้วอย่างพี่แจ๊ดล่ะ
พี่แจ๊ดที่เดิมครับ
ที่เดิม
รู้เลยรักภรรยา
เมาอยู่ที่เดิม
ไม่เคยย้ายมุม
เมาแล้วก็ไม่ไปไหนแล้วนั่งแช่ที่เดิม
กินอยู่กับบ้านอยู่กับเมียที่เดิมฉันก็อยู่แต่ที่เดิม
เนื้อเป็นไงเนื้อเป็นไง
ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขันแข่งแย่งชิงกันไป
อันนั้นเพียงพอครับ
อะไรฮะ
อันนั้นชื่อเพลงเพียงพอ
เอ้าก็รู้นี่ ผมจะดูว่าจำเพลงตัวเองได้หรือเปล่า
อะไรของมึงเนี่ย พี่บอลอะไรสุดท้ายเลย
พี่บอลเธอยังแล้วกันครับ
เธอยังคิด
ไม่ใช่ไม่ใช่เธอยังไม่หยุดอีกเหรอ
หยุดแล้วมั้ง
ในมุมมองพี่ปั๊บที่รู้สึกว่าวันนี้ยังยืนหยัดเป็นโปเตโต้
ครับ
ไม่มีอะไรมาทำลายได้ไม่มีใครมาแทนที่ได้เอางี้ วันหนึ่งเนี่ยคือแบบ คำ โอ้ย มันยิ่งใหญ่พี่นุ้ย
ไม่ยิ่งใหญ่กูถามมึงจะปั้นคำอะไรนักหนา ไอเวนเอาซะอึดอัดไปหมด
เอาจริงๆถามว่าเราฟังโปเตโต้แล้วแบบเวลาที่ คือ แล้ว โอ้ย เอาจริงๆไม่ใช่ดูแล้วอาจจะพูดถึงโปเตโต้อะ
คือโปเตโต้เนี่ยความยิ่งใหญ่ของเขาเนี่ยมัน นับกับคือ
มันแบบ
เอานี่
แยกตัวไปนั่งน้องไอ้แบบไปสองคนมึงไอ้เหี้ยไปนู้นไป เดี๋ยวกูจะสรุปแล้ว แยกไปซะไป
พี่ปั๊บบอกกูไม่น่ามาเลยวันนี้ สงสารแกมากเลย
กลับไปดูเขาจะว่า
กลับมาเถอะ สุดท้ายเลย
ครับพี่นุ้ยเอาเลยครับ
สงสัยมานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของ Joker Family มีเข้ามาทักเข้ามาพูดเข้ามาคุยเนี่ยใช่พี่ป่ะในเพจอะใช่ของแท้ป่ะที่เข้ามาดูน่ะโอ้โหพวกเราปลื้มปิ่มนะ
เขาก็เป็นแฟนคลับ
ฟิตมากเลยนะเขาแบบคือเขาจะโพสต์บ่อยมากเลย
ผมต้องรีบบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปรายการพี่ๆเขาก็แบบโหดีใจ
ดีใจใช่ไหมฮะ
ดีใจมาก
คือเป็นแอดมิน
ครับ
แล้วไอเพจบริบูรณ์แฟมิลี่อะที่เขาเป็นกลุ่มลับอะใช่คุณป่ะ
แอดมินเขาไปดูเพจกลุ่มลับเหรอ
เห็นเลยนะครับ
ใช่คุณป่ะที่คุณเป็นแม่
อันเนี้ยตามผลงานศิลปินคนโน้นคนนี้
คุณหนึ่งอ่ะ
ตามใคร
คุณหนึ่งผู้จัดการผม เขาเป็นแอดมินฮะ ซึ่งเอาเพจของผมเนี่ยไป เข้าไปอยู่ในกลุ่มลับ ไอ้เหี้ยนั่นเพจผมไปพี่
แล้วเป็นแบนด้วย
มีเมียมีลูก
ถอดตอนกี่โมง
เดี๋ยวให้พี่ปั๊บฝากผลงานด้วยนะฝากการติดตามด้วยพี่ปั๊บจ๋า
ครับก็วงโปเตโต้นะครับก็ยังเล่นดนตรีแล้วก็ยังจะทำอัลบั้มต่อไปอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆครับ Facebook Potato Band YouTube Potato Band นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ
ครับผมติดตามผลงานของพี่ปั๊บโปเตโต้ด้วยนะครับเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆเจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็ดูหล่อดูเท่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนที่น่ารักแบบนี้ตลอดเลยขอบคุณมากๆนะพี่นะ
ขอบคุณนะครับผมพี่ปั๊บครับ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ